สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกันเดิมครับ วันนี้ครับนะทางซือแมวจะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมครับวันนี้หยิบมา 3 คู่เหมือนเดิมครับเอามาฝากกันสำหรับหน้าทางทูบกันเหมือนเดิมครับ ก่อนจะคำนาก็มาสรุปผลงานครับเมื่อวานหน้าทางทูบกันก่อนครับนะทางซือแมวก็ให้ไว้ถึง 5 คู่ด้วยกันครับ คู่แรกครับนะก็เป็นด้านของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนะเปิดบ้านพบทางด้านของเวสต์แฮมครับ คู่นี้ครับนะทางสแมวครับก็ให้ต่อที่เจ้าบ้านครับนะอย่างแมนยูครับที่ราคาที่ขึ้นครบลูกครับจบ90ทีครับนะทางแมนยูเอาชนะได้ที่3-0ครับคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับ ส่วนคู่ที่2ครับนะที่ให้ไว้ครับก็ไปทางด้านของเชลซีครับนะเปิดบ้านไปทางด้านของวูฟแฮมตันครับคู่นี้ทางสแมวครับก็ให้ต่อที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีครับที่ราคาที่1ลูกครับจบ90ทีครับนะทางเชลซีครับก็แพ้ให้ทางวูฟแฮมตันไปครับนะที่4-2ครับคู่นี้ก็เสียเต็มกันไปครับส่วนคู่ที่3ครับนะที่ให้ไว้ครับก็เป็นด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดบ้านพบทางด้านของลิเวอร์พูลครับคู่นี้ครับนะทางสแมวครับก็ให้ต่อทางด้านของอาร์เซนอลครับที่ราคาที่เสมอครับจบ90ทีครับทางอาร์เซนอลเอาชนะได้ที่3-1ครับคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับ ส่วนคู่ที่4ครับนะที่ให้ไว้ครับก็เป็นด้านของบอลกัลโช่เซเรียอาครับก็ไปทางด้านของอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านพบทางด้านของยูเวนตุสครับคู่นี้ครับนะทางสแมวครับก็ให้ไปที่สกอร์ต่ำครับนะที่ราคาที่2ลูกควบ2ครึ่งครับจบ90ทีครับนะทางอินเตอร์มิลานเอาชนะได้ที่1-0ครับคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับส่วนคู่ที่5ครับนะที่ให้ไว้ครับก็เป็นด้านของบอลลาลีกาสเปนนะครับนะก็เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านพบทางด้านของแอตมาดริดครับ คู่นี้ครับนะทางสแมวครับก็ให้ต่อทางด้านของเรอัลมาดริดครับนะที่ราคาที่ขึ้นครบลูกครับจบ90ทีครับนะก็เสมอกันไปที่1-1ครับคู่นี้ก็เสียเต็มกันไปครับ สรุปผลงานครับนะทั้ง5คู่นั่งทาง YouTube ครับนะก็เป็นการกินเต็มไป3คู่ครับนะเสียเต็มไป2คู่ครับหากบวกลบครับนะก็ยังพอเหลือค่าข้าวค่าแฟครับก็ต้องขอแสดงความดีครับนะสำหรับ FC หน้าทาง YouTube กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับนะก็พิเศษสุดๆครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นครับหรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวทางสแมวครับตอนนี้ครับนะในกลุ่มพินทางสแมวครับก็เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะแต่การเข้ากลุ่มครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ครับขอย้ำครับนะแค่ไลน์เท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ครับทางสแมวไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับนะที่สนใจครับเดี๋ยวทางสแมวก็จะทิ้งไลน์แอดนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทางสแมวปักหมุดไว้แล้วครับก็เป็นทางด้านของ @CAT ครับนะก็ตามด้วย84ตัวครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ CAT ก็ตามด้วย84ตัวครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยครับหรือใครสแกน QR code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางสแมวก็ฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะกุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับเราก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่1กันเลยครับนะก็เป็นทางด้านของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับเต็มสนาม Gtech Community ครับต้อนรับการเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ครับนะกรรมการแต่กันช่วงเวลาตี 3ของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็ดูด้าน Head to Head ของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับคู่นี้ครับนะเคยเจอกันทั้งหมดครับแค่ 4 ครั้งเท่านั้นครับก็เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับเอาชนะได้ที่ 2 ครั้งครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะได้ที่ 2 ครั้งเหมือนกันครับเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันนะครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับก็เป็นวันที่ 28 นะครับนะเดือน 5 ในปี 2023 ที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับนะที่สามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะได้ที่1-0 นะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับนะของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับก็ได้ทางเจ้าบ้านครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับผลงานของพวกเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้เพียง 1 นัดครับเสมอไป 2 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 เกมด้วยกันครับ2ครั้งที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นทางด้านของรายการบอลถ้วยทั้ง 2 นัดครับก็เป็นถ้วยทางด้านของ FA ครับนะก็เป็นนัดที่ 1 ครับที่พวกเขาเสมอกับทางด้านของวูฟแฮมตันไปก่อนนะครับนัดที่1-1ครับแล้วก็นัดที่2ครับนะก็บุกไปเสมอทางวูฟอีกครับนัดที่2-2ครับคู่นี้ครับนะก็ทดเวลาพิเศษครับนะจนถึง120นาทีครับก็เป็นด้านของวูฟแฮมตันครับที่เฉือนเอาชนะได้ที่3-2นะครับ ส่วน1นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองครับก็เป็นวันที่ 21 เดือน 1 ที่ผ่านมาครับที่พวกเขาชนะทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปครับนะที่3-2ครับส่วน2เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองทั้ง2นัดครับก็มีบุกไปแพ้ทางคริสตัลพาเลซครับนะที่3-1ครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็บุกไปแพ้ทางสเปอร์มาครับที่3-2นะส่วนการลงทุนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้2ครั้งแล้วก็เสียไป3ครั้งกันครับ ส่วนด้านผลงานครับนะเฉพาะเกมในบ้านของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดนะครับนะทุกรายการครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้2นัดครับเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไป2เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดของเราครับนะที่เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ครับนะที่3-2ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียง1ครั้งครับแล้วก็เสียไป2ครั้งด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าครับผลงานชั่วโมงนี้ครับนะของทางเบรนท์ฟอร์ดครับก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับส่วนการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมก็มองว่า 50-50 อยู่นะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับนะของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผลงานของพวกเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง 5 นัดด้วยกันครับ5 นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็มีด้านของรายการ FA ครับ2นัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับที่5-0ครับแล้วก็บุกชนะทางด้านของสเปอร์มาครับนะที่1-0ครับส่วน3นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง3นัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับที่2-0บุกไปชนะทางด้านของนิวคาสเซิลครับที่3-2แล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็เปิดบ้านเอาชนะทางเบอร์ลี่ไปครับที่3-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้3ครั้งแล้วก็เสียไป2ครั้งด้วยกันครับ ส่วนด้านผลงานคำนะเฉพาะเกมเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับใน 5 ครั้งหลังสุดทุกรายการเลยนะพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันครับก็เป็นการเก็บชัยได้ถึง 5 นัดติดต่อครับเกมล่าสุดครับนะที่พวกเขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นทางด้านของรายการ FA ครับนะที่เขาสามารถบุกชนะทางด้านของสเปอร์ได้ครับที่1-0ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน 3 นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนนะครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง 3 นัดติดต่อครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเครื่องกำลังติดนะครับนะฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงมากๆครับส่วนการลงทุนของเขาในช่วงครับผมก็มองว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะส่วนด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับพวกเขาอยู่อันดับที่ 15นะครับก็แข่งไปหมด21นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ 6 เกมครับเสมอไป 4 นัดแล้วก็แพ้ไป 11 เกมครับได้มา 31 ประตูเสียไป 36 ประตูมี 22 คะแนนนะครับส่วนหน้าทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 3 ครับก็แข่งไป 21 นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ 14 นัดครับเสมอไป 4 นัดแล้วก็แพ้ไป 3 เกมครับได้มา 51 ประตูเสียไป 24 ประตูมี 46 คะแนนนะครับส่วนด้านความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับนะก็จะไม่มีด้านของโยฮานวิซ่าครับทางด้านของจีซูคิมก็ทางด้านของสมาร์ทกอดดอนนะครับก็เป็น 3 แข้งครับนะที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติครับส่วนด้านตัวบาดเจ็บครับพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึง 4 คนครับตัวหลักก็จะมีด้านของไบอันเอ็มบิโมครับนะกับทางด้านของแอรอนฮิกกี้ครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนะพวกเขาครับก็ไม่มีโทษแบนนะครับนะหรือกลับไปรับใช้ประเทศชาติครับมีแค่ตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียง1รายครับก็เป็นด้านของมานูเอลอาคันจีครับนะก็เป็นเซนแบ็กตัวเก่งทีมครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของไลน์อัพนักเตะครับแล้วก็แผนการเล่นของทั้ง2ทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้โค้ชอย่างโทมัสแฟรงค์ครับเตรียมจะบอกมาแบบ 3-5-2 ครับผู้สาวโตคำนั้นจะเป็นด้านของเฟกเกนครับส่วน3เซนแบ็กนี้ครับก็มีด้านของเบนมีครับมีด้านของพิมน็อกครับอีกคนก็เป็นด้านของคอรินครับส่วนกลาง5ตัววันนี้ครับนะไล่จากซ้ายมาขวาครับก็มีด้านของเลกิลอนครับมีด้านของยาเนลมีทางด้านของนอกกาดครับมีทางด้านของเจนเซ่นครับอีกคนก็เป็นด้านของโอเลอร์สเลฟครับส่วนคู่กองหน้านี่ครับนะจะเป็นทางด้านของมาเป้ครับจับคู่ทางด้านของอีวานโทนี่ครับก็จะเป็น2ตัวเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้โค้ชอย่างเป๊ปกาวิล่าครับเตรียมจะมาแบบ 3-2-4-1 ครับผู้สาตัวเป็นด้านของแอนเดอร์สันครับ3เซนแบ็กวันนี้ครับมีด้านของคายวอลเกอร์ครับมีทางด้านของรูเบนดิแอสครับอีกคนก็เป็นด้านของนาธานอาเก้ครับส่วนในกลาง2ตัวครับนะจะเป็นด้านของโรดี้ครับจับคู่จอห์นสโตนครับส่วน4ตัวลูกวันนี้ครับนะไล่จากขวามาซ้ายครับก็มีทางด้านของเบรนโดซิลวาครับมีทางด้านของเควินเดอร์บอยครับมีจูเลียนอาวาเลสแล้วก็ฟิลโฟเดนครับส่วนกองหน้าตัวเป้านี่ครับนะจะเป็นด้านของอิลิงเบลฮาแลนด์ครับกองหน้าตัวเก่งทีมคอล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคาไหลหน้าครับอาจจะไหลถึงลูกครึ่งด้วยกันครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำนี่ครับนะเปิดมาที่3ลูกครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 1.24 เท่าครับราคา2ทางแมนซีชนะครับอยู่ที่ 1.36 เท่าครับก็ต้องบอกว่าราคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางแมนซีจะชนะนะสูงถึง 6 เท่าด้วยกันเลยครับดูจากราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาครับนะอาจจะสูงไปนิดนะครับนะเนื่องจากทางเบรนท์ฟอร์ดครับนะพวกเขาได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับแต่ถ้าเรามาดูจากผลงานโดยรวมทั้ง2ทีมครับนะก็ต้องบอกว่าทางแมนซีครับชั่วโมงนี้ครับนะต้องบอกว่าพวกเขาครับนะอยู่ในช่วงเครื่องติดแหละครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาครับนะพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับทุกรายการครับแถมผลงานเกมเยือนครับนะก็ไม่แพ้ใครมาถึง5นัดติดต่อแล้วครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง5นัดด้วยกันครับแถมในการลงทุนของเราครับนะใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง3นัดติดต่อครับต่างจากทางเจ้าบ้านครับนะอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับที่ผลงานชั่วโมงนี้ครับต้องพูดตามตรงก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับเกมล่าสุดครับนะก็บุกไปแพ้ทางสเปอร์ไปครับที่3-2ครับส่วนผลงานเกมในบ้านครับนะก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับเพราะใน4นัดหลังสุดครับนะเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับนอกนั้นก็เป็นการแพ้ไป2นัดแล้วก็เสมอไป1นัดด้วยกันครับแถมทางด้านของไลน์อัพนักเตะครับนะถ้าเรามาดูทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องบอกว่าครับนะพวกเขาเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบครับแถมพวกเขาครับนะก็ได้ข่าวดีครับได้ทางด้านของเควินเดอบรอยน์กับอีลิงบาวฮาแลนด์นะครับนะกลับมาลงเป็นตัวจริงช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้ครับผลการแรงจูงใจในวันนี้ครับนะถ้าแมนซีครับสามารถเก็บ3แต้มสำคัญได้ครับนะพวกเขาครับก็จะขึ้นเป็นรองจ่าฝูงเหมือนเดิมครับก็จะตามหลังทางด้านของลิเวอร์พูลครับนะเพียง2แต้มครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่า1นัดครับเพราะเมื่อคืนครับนะทางลิเวอร์พูลครับพวกเขาก็พ่ายแพ้ทางอาร์เซนอลไปครับนะที่3-1ครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางแมนซีครับพวกเขาค่อนข้างได้เปรียบกว่าทุกมุมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานนะครับนะเรื่องของขุมกำลังนักเตะครับแล้วก็เรื่องของการลงทุนนะดูแล้ววันนี้ครับขอกัดฟันครับต่อไปทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟันธง นะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่2กันครับนะก็บินไปที่อิตาลีครับเป็นด้านของบอลกัลโช่เซเรียอาครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่าง AS โรม่าครับได้เปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกครับต้อนรับการมาเยือนกายารี่ครับคู่นี้ก็มีการเตะกันช่วงเวลา 2:45 ของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูด้าน Head to Head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางเจ้าบ้านอย่างโรม่าเอาชนะได้ที่6ครั้งครับเสมอกันมาที่3ครั้งส่วนทางกายารี่เอาชนะได้ที่1ครั้งครับเกมล่าสุดของทั้ง2ทีมที่พบกันนะครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับก็เป็นวันที่8เดือน10ในปี2023ที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของโรม่าครับที่สามารถบุกชนะได้ที่4-1นะครับ มาครับแล้วก็มาดูหน้าของผลงานกับหน้าของทั้ง2ทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างโรม่าครับผลงานของพวกเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้3นัดครับแล้วก็แพ้ไป2นัดด้วยกันครับ 2 นัดที่แพ้ครับนะก็มีทางด้านของบอลถ้วย1นัดนะครับก็เป็นด้านของบอลโคปาอิตาเลียนครับที่พวกเขาบุกไปแพ้ทางลาซิโอมาครับนะที่1-0ครับและ1เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกไปแพ้ทางด้านของเอซีมิลานมาครับนะที่3-1ครับส่วน3นัดที่เขาชนะครับนะก็มีทางด้านของรายการกระชับมิตรสโมสร1นัดครับที่เขาบุกชนะทางด้านของอัลซาบัตมาได้ครับนะที่2-1ครับและอีก2เกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง2นัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางเวลนาครับที่2-1แล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็บุกชนะทางด้านของซาแลนิตาน่ามาครับที่2-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้1ครั้งเสียไป3ครั้งก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งด้วยกันครับส่วนด้านผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันของทางโรม่าครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้4นัดครับแล้วก็เสมอไป1นัดด้วยกันครับเกมล่าสุดคำนั้นที่เขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองครับก็เป็นที่21เดือน1ที่ผ่านมาคำนั้นที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางเวลนาได้ครับที่2-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับเป็นการเสียไป2นัดครับแล้วก็เจ้าไปนัดหนึ่งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางโรม่าครับถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่ครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาในชั่วโมงนี้ครับผมยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับนะของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างไกลี่ครับผลงานของพวกเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้1นัดครับแพ้ไป3นัดแล้วก็เสมอไป1เกมด้วยกันครับ1เกมที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่พวกเขาบุกเสมอทางด้านของเลเช่มาครับนะที่1-1ครับส่วน1เกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางโบโลญญาไปได้ครับนะที่2-1ครับส่วน3นัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็มีทางด้านของรายการบอลถ้วย1นัดครับก็เป็นบอลโคปาอิตาเลียนครับนะที่เขาบุกแพ้ทางเอซีมิลานมาครับที่4-1ครับและ2เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองทั้ง2นัดครับก็มีบุกไปแพ้ทางด้านของโฟซิโนเน่ครับนะที่3-1ครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็เปิดบ้านแพ้ทางโตริโน่ไปครับนะที่2-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้2ครั้งแล้วก็เสียไป3ครั้งด้วยกันครับส่วนด้านของผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของทางไกลี่ครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ไม่สามารถเก็บชัยได้ครับในการแพ้ไป4นัดแล้วก็เสมอไป1เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดครับนะที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับก็เป็นที่21เดือน1ที่ผ่านมาครับนะที่เขาบุกไปแพ้ทางด้านของโฟซิโนเน่มาครับที่3-1นะส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียง1ครั้งก็เสียไป2ครั้งด้วยกันครับ ก็ต้องบอกว่าครับนะผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางไกลี่ครับก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับส่วนการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมก็มองว่า 50-50 อยู่นะครับส่วนด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่าง AS โรม่าครับพวกเขาอยู่อันดับที่ 6 ครับก็แข่งไป 22 นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ 10 นัดเสมอไป 5 นัดแล้วก็แพ้ไป 7 เกมครับได้มา 36 ประตูเสียไป 26 ประตูมี 35 คะแนนครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างไกลี่ครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่ 18 เลยครับก็แข่งไป 22 นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ 4 นัดครับเสมอไป 6 นัดแล้วก็แพ้ไป 12 เกมครับได้มา 21 ประตูเสียไป 38 ประตูมี 18 คะแนนนะครับส่วนด้านความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างโรม่าครับพวกเขาก็จะไม่มีด้านของอีวานเอนติก้าครับนะที่กลับไปรับใช้ประเทศชาติครับส่วนด้านตัวบาดเจ็บครับนะพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามานะครับนะถึง 4 คนด้วยกันครับก็มีด้านของทัมมี่บาฮัมครับมีทางด้านของเรนโดซานเชสครับมีด้านของสปินาโซล่าครับนะอีกคนก็เป็นด้านของคริสมอลลิงครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนด้านของไกลี่ครับนะพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามา 4 คนครับตัวหลักก็มีทางด้านของมาโก้ร็อกครับกับทางด้านของโอลิตาลิโอครับนะที่มีการบาดเจ็บครับก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้ครับส่วนด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็แผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับนะก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างโรม่าครับวันนี้โค้ชอย่างเดลซี่ครับเดินจับบอลมาแบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของปาติซิโอครับส่วนทางด้านของแม็กโฟนครับนะทางแม็กขวาครับเป็นด้านของมาชินี่ครับทางแบ็กซ้ายครับนะเป็นทางด้านของโบเว่ครับโค้ชแบ็กวันนี้ครับนะเป็นด้านของยอนเต้ครับจากคู่ลามุสคริสเตนเซนครับส่วนในกลาง3ตัวนี้ครับนะก็มีทางด้านของปาเรนเดสครับมีทางด้านของลอเรนโซครับอีกคนก็เป็นด้านของเปเลกินีครับส่วน3กองหน้าวันนี้ครับนะก็มีด้านของเปาโลดิบาล่าครับมีทางด้านของลูกาโกครับอีกคนก็เป็นด้านของเอลซาลาวีครับก็จะเป็น3ตัวเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนครับนะอย่างกาลี่ครับเฮดโค้ชอย่างไรอีเอลี่ครับเตรียมจ่ายบอลมาแบบ 4-3-1-2 ครับผู้รักษาตัวเป็นด้านของซีโมนสกาเฟตนะครับนะส่วนด้านของแบ็กโฟร์ครับไล่จากขวามาซ้ายครับก็มีด้านของเปาโลอาซี่ครับมียอลลี่มินาครับนะมีด้านของอาบาโตคอนเซนาครับส่วนอีกคนนะครับนะก็จะเป็นด้านของซัปป้าครับนะส่วนในกลาง3ตัวนี้ครับก็มีด้านของอานิตันนาเดสครับนะมีด้านของมาติโอปาตีครับอีกคนก็ด้านของออนโตนมาคุมบูครับส่วนด้านของตัวลุก1ตัวครับนะจะเป็นด้านของนิโคลัสวิโอราครับส่วนคู่กองหน้านี้ครับจะเป็นด้านของอันเดียเปตายาครับจากคู่จารุก้าราปาดูล่าครับก็จะเป็น2ตัวเก่งทีมครับคาร่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นหน้าของโรม่าครับเปิดมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคาแหลงหน้าครับอาจจะไหลลงอยู่ที่1ลูกครับส่วนหน้าของราคาสูงต่ำเนี่ยครับนะเปิดมาที่2ลูกครึ่งครับส่วนหน้าของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 1.45 เท่าครับราคา2ทางไกลี่ชนะครับอยู่ที่ 1.44 เท่าครับก็จะบอกว่าเลคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางโรม่าจะชนะนะสูงถึง 5 เท่าด้วยกันเลยครับวันนี้เจ้าถิ่นโรม่าครับนะพวกเขาครับตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมาครับนะต้องบอกว่าพวกเขาทำงานได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับเก็บชัยได้มา2นัดติดต่อแล้วครับนะตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมาครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างไกเล่ครับนะผลงานชั่วโมงนี้ครับนะก็ยังเอาแน่นอนไม่ได้ครับยิงผลงานเกมเยือนครับนะก็ต้องบอกว่าย่ำแย่กันต่อเนื่องครับแต่ว่าครับนะเลคาที่เปิดมาในวันนี้ครับส่วนตัวดูว่าค่อนข้างสูงเกินไปครับเนื่องจากทางไกเล่ครับนะต้องบอกว่าครับตอนนี้เขาอยู่อันดับที่18นะก็อยู่ในโซนหนีตกชั้นครับผมคิดว่าครับนะวันนี้ครับนะทางไกลี่ครับน่าจะมาสู้เต็มที่แน่นอนครับผมคิดว่าเลคาเปิดมาถึงลูกควบลูกครึ่งครับถ้าไกลี่แพ้จริงๆครับนะผมคิดว่าไม่น่าจะเกินถึง2ลูกครับอย่างแย่ก็ลูกเดียวนะดูแล้ววันนี้ครับนะขอกัดฟันครับนะเชียร์บอลหนีตายครับขอลองไปทางด้านของไกลี่ครับที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟันธง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่3กันนะครับนะก็เป็นด้านของบอลลาลีกาสเปนครับก็เป็นด้านของราโยบาเยกาโน่ครับเตะสนามคามโปสบาเยกัสครับต้อนรับการเยือนเซบีย่าครับคู่นี้ครับนะกำการเตะกันช่วงเวลาตี 3ของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้าน head to head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางราโยเอาชนะได้ที่1ครั้งครับเสมอกันมาที่4ครั้งครับส่วนทางเซบีย่าเอาชนะได้ที่5ครั้งครับเกมล่าสุดของทั้ง2ทีมที่พบกันนะครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับก็เป็นวันที่8เดือน10ที่ผ่านมานะก็เป็นทางด้านของเซบีย่าครับเปิดบ้านเสมอทางราโยไปครับที่2-2ครับมาครับแล้วก็มาดูหน้าของผลงานครับนะของทั้ง2ทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างราโยบาเยกาโน่ครับผลงานของพวกเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับเป็นการแพ้ไป3นัดแล้วก็เสมอไป2เกมด้วยกันครับ2เกมที่พวกเขาเสมอครับนะก็มีด้านของรายการบอลถ้วยหนึ่งนะครับก็เป็นด้านของบอลโคปาเดเรนะที่พวกเขาบุกเสมอทางฮูเอกาไปครับนะที่0-0ครับคู่นี้ครับนะก็ต้องทดเวลาพิเศษครับนะจนถึง120นาทีครับก็เป็นด้านของราโยครับนะที่สามารถเอาชนะได้ที่2-0ครับส่วนอีก1เกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกเสมอทางด้านของเรอัลโซซิดาดมาครับนะที่0-0ครับส่วน3เกมที่แพ้ครับนะก็มีด้านของบอลโคปาเดเรสเปน1นะครับที่เขาบุกแพ้ทางคิวน่ามาครับนะที่3-1ครับและอีก2เกมที่แพ้ครับก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง2นัดครับก็มีเปิดบ้านแพ้ทางลาสพามาสไปครับนะที่2-0ครับแล้วก็เกมล่าสุดครับนะก็บุกไปแพ้ทางด้านของแอมลิกไปครับที่2-1นะส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับเขาสามารถทำเงินได้เพียง1ครั้งจะเอาไป2ครั้งก็เสียไป2ครั้งด้วยกันครับส่วนด้านของผลงานครับนะเฉพาะเกมในบ้านของทางราโยบาเยกาโน่ครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับเป็นการแพ้ไป3นัดแล้วก็เสมอไป2นัดด้วยกันครับ นัดล่าสุดของเราครับนะที่เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองครับที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้ทางลาพามาไปครับนะที่2-0ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้ครับเป็นการเสียไป2นัดแล้วก็เจ้าไปนัดหนึ่งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางราโยคำนาค่อนข้างย่ำแย่มากๆครับส่วนการลงทุนของเขาในชั่วโมงครับผมก็มองว่าย่ำแย่เหมือนกันเลยนะส่วนด้านของผลงานคำนาของฝั่งทีมเยือนอย่างเซบีย่าครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยเพียง1นัดครับเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไป3เกมด้วยกันครับ3เกมที่แพ้ครับนะก็มีเกมในลีกของตัวเองนะครับ2นัดครับก็มีเปิดบ้านแพ้ทางอาราเบสและครับนะที่3-2ครับแล้วก็บุกมาแพ้ทางคิวน่าไปครับนะที่5-1ครับและ1เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นด้านของบอลถ้วยครับนะเป็นบอลโคปาเดเลสเปนครับที่เขาบุกแพ้ทางแอตเลติกมาครับนะที่1-0ครับส่วน1นัดที่เขาชนะครับนะก็เป็นด้านของบอลโคปาเดเลสเปนครับที่เขาบุกชนะทางด้านของเกตาเฟ่ได้ครับที่3-1นะส่วน1เกมที่เสมอครับก็เป็นนัดล่าสุดนะครับนะของพวกเราครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเดงนะที่เขาเปิดบ้านเสมอทางโอซาซูน่าไปครับที่1-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียง2ครั้งแล้วก็เสียไป3ครั้งด้วยกันครับส่วนด้านของผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียง2นัดครับแล้วก็แพ้ไป3นัดด้วยกันครับเกมล่าสุดของเราครับที่ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับนะก็เป็นด้านของบอลโคปาเดเลสเปนนะครับนะที่พวกเขาบุกไปแพ้ทางด้านของแอตเลติกมาครับที่1-0นะส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้2ครั้งก็เสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับต้องบอกว่าครับนะผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเซบีย่าครับก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาในช่วงนี้ครับผมยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับส่วนหน้าของอันดับตารางในของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านนะครับนะอย่างราโย บาเยกาโน่ครับพวกเขาอยู่อันดับที่13ครับก็แข่งไป22นะครับเป็นการเก็บชัยได้5นัดครับเสมอไป9นัดแล้วก็แพ้ไป8เกมได้มา19ประตูเสียไป28ประตูมี24คะแนนครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างเซบีย่าครับพวกเขาอยู่อันดับที่16ครับก็แข่งไป22นะครับเป็นการเก็บชัยได้3นัดครับเสมอไป8นัดแล้วก็แพ้ไป11เกมครับได้มา27ประตูเสียไป36ประตูมี17คะแนนนะครับ ส่วนหน้าของความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างราโยครับนะพวกเขาก็จะไม่มีหน้าของเบเบ้ครับนะที่กลับไปรับใช้ประเทศชาติครับแล้วก็ไม่มีทางด้านของเดียโก้เมนเดสครับนะที่มีการบาดเจ็บครับส่วนด้านของเซบีย่าครับพวกเขาก็มีโทษใบแดง2คนนะครับนะก็เป็นด้านของเซริโอรามอสครับกับด้านของซูโซ่ครับนะที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนด้านตัวบาดเจ็บครับนะพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับตัวหลักครับนะก็จะเป็นด้านของเรมายากูเดลครับที่มีการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับนะก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนหน้าแผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างฟรานเฟโกโรลิเกสครับนะน่าจะมาในแผนเก่งแผนเดิมครับในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยจะมี 3 ตัวรุกเป็น 3 ตัวเดิมครับนะเป็นด้านของปาเลซอนครับมีทางด้านของเทโฮครับอีกคนก็เป็นด้านของกาเซียนะส่วนของหน้าตัวเป้านี่ครับจะใช้ด้านของคาเมโรครับกองหน้าเก่งทีมคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้ครับส่วนด้านของเซบีย่าครับนะเฮดโค้ชอย่างฟอเรสครับนะเตรียมจะบอกมาแบบ 4-4-2 ครับโดยจะมีคู่กองหน้าเป็นคู่เดิมครับเป็นด้านของโรเมโรครับจากคู่ทางด้านของเอเนซิลี่นะก็จะเป็นสองตัวเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของเลคาในแคปในวันนี้ครับเป็นด้านของลาโยครับเปิดมาต่อที่ 0.25 ครับราคาแหลกนะครับอาจจะไหลถึงครึ่งลูกครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำในคำนับเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 2.19 เท่าครับราคา2ให้ทางเซบีย่าชนะครับอยู่ที่ 3.24 เท่าครับก็ต้องบอกว่าเลคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางวิก็มองว่าครับโอกาสที่ทางลาโยจะชนะนะสูงถึง1เท่าด้วยกันเลยครับตรงวันนี้ครับนะทางลาโยครับพวกเขาจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ก็จริงนะครับนะแต่ถ้าเรามาดูผลงานครับต้องบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ของเราครับย่ำแย่สุดๆครับผลงานเกมในบ้านของเราครับใน5ครั้งหลังสุดที่ผ่านมาครับนะพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับเป็นการแพ้ไป3นัดแล้วก็เสมอไป2เกมด้วยกันครับแถมในการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านครับทำเงินได้เพียงนัดเดียวครับดังนั้นก็เป็นการเสียไป3นัดแล้วก็เจ๊าไปนัดหนึ่งด้วยกันครับหลังจากทีมเยือนนะครับนะอย่างเซบีย่าครับนะที่ผลงานชั่วโมงหลังครับอาจจะไม่ดีก็จริงนะครับนะแต่ผมมองว่าดีกว่าทางเจ้าบ้านครับนะผลงานเกมเยือนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดครับก็ยังพอเก็บชัยได้2นัดนะครับนะก็แพ้ไป3นัดด้วยกันครับแถมในการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดเฉพาะเกมเยือนนะครับนะพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง3ครั้งครับเจ้าไป1ครั้งเสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับดูแล้วนี่ครับนะเลยครับเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ 0.25 แบบนี้ครับนะถ้าวัดจากเรื่องของการลงทุนครับวันนี้ผมขอกัดฟันครับลองมาทางด้านของเซบีย่าครับที่ราคาที่ 0.25 ครับฟันธงก็จบไปแล้วครับนะ3คู่ครับที่ทางซูแมวเอามาฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนครับสำหรับหน้าทาง YouTube ครับสำหรับใครครับที่อยากได้ตัวเน้นตัวเต็ม VP ของทางซูแมวครับวันนี้ทางซูแมวจัดเน้นไปทางคู่ไหนครับก็อย่าลืมเข้ามาขอกันในกลุ่มนะครับนะตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะก่อนจากไปครับทางซูแมวก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับวันนี้ทางซูแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ